ขออนุญาตทดสอบนะครับหม้อกระสือนะครับกระสือแช่น้ำนะครับนี่นะครับน้ำท่วมไปแล้วนะครับ นี่นะครับ บางคนว่ากดสวิตช์แล้วไฟจะดูดไหมเดี๋ยวมามือจุ่มให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ไม่ดูดนะครับไม่ดูด นี่จับให้ดูเลยนะครับ นี่จับให้ดูเลยนะครับ แล้วก็ขออนุญาตทดสอบต่อเลยนะครับของคุณจตุพรนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ตัวนี้เป็นของคุณขวัญชัยนะครับของคุณขวัญชัย กรุงเทพนะครับหนองจอกตัวนี้นะครับ นี้สั่งพิเศษมาเป็นมีดีเลย์นะครับ มีดีเลย์ตัดต่อวงจรนะครับ จัดส่งวันนี้ทุกตัวนะครับ